สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ I am mochi choco ice cream ครับ ตัวนี้ made in เกาหลีนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าไอติมของเกาหลีรสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับ มีนม ผงเวล และผงไข่อัมบูมินนะครับ ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะนะครับ เดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แล้วตัวนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่ 27 กรัมนะครับตรนแกะออกมาแกะออกมา นี่จ้า โอ้โห มีส้อมให้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่ตึ้ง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 นี่จ้า ส้อมไม้แบบธรรมดานะครับนี่อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเขาบอกนะครับ วันนี้วันที่ 23 มกรานะครับ แต่นะครับเขาเขียนนะครับไอ้ตรงตู้นะครับว่าเริ่มจำหน่าย 26 มกรานะครับ โอเคเราได้กินโลก่อนล่วงหน้า 3 วันนะครับ โอ้ย ใช้ส้อมไม่สะดวกใช้มือแล้วกัน เพี้ยล้างมือแล้วนะจ๊ะเพี้ยล้างมือแล้วนะจ๊ะถึงจับได้นะครับใครจะจับแบบเพี้ยต้องล้างมือก่อนนะจ๊ะเพราะเขาความจริงเขาก็แถมส้อมให้ด้วยนะครับ อันนี้คือล้างมือแล้วนะจ๊ะ นะครับ เด็กๆดูอยู่ก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าเราล้างมือแล้วจับได้นะจ๊ะไม่ใช่ถ้าเกิดยังไม่ได้ล้างมืออย่าเพิ่งจับนะจ๊ะ โอเคนะครับกลิ่นก็เฮ้ยมีกลิ่นช็อกโกแลตอยู่นะดีดีดีนี่จ้ามีไส้ออกมาด้วย เฮ้ยตัวนี้โออยู่นะโออยู่นะ อย่างแรกนะครับ ในเรื่องมันประกอบด้วย3อย่าง อย่างแรกครับ ในเรื่องของแป้งโมจิ อันนี้ไม่ต้องสงสัยครับเขาทำนิ่มนะครับ แล้วก็ดี อย่างที่สองครับ มันมีไอติมช็อกโกแลตพูดตรงๆนะไอติมช็อกโกแลตไม่ต่างจากบ้านเราเกรดธรรมดา แต่อย่างที่สามนี่มันซ่อนไว้คือซอสช็อกโกแลตครับ ในเนี้ยมันมี3อย่างคือแป้งนะครับโมจิซึ่งนุ่ม ไอติมช็อกโกแลตรสชาติธรรมดาพอเกรดบ้านเรา แต่มันมีซอสช็อกโกแลตที่ซ่อนอยู่ด้านใน กินแล้วเฮ้ยได้ในเรื่องของความเข้มข้นนะครับ โอเคนะครับเฮ้ยถือว่าใครชอบแบบว่าอะไร โมจินะครับที่กินแล้วมีรสชาติช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีซอสช็อกโกแลตแบบเข้มข้นอยู่ข้างในโอเคนะแล้วก็เหนียวนุ่มนะครับโอเคเลยอ่ะใครชอบกินโมจิแบบนุ่มๆใช้ได้นะครับมันจะมีแบบรสชาติความเข้มของช็อกโกแลตออกมานะครับโอเคทำดีทำดีนะครับโอเคครับได้จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะเดิมมีใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเพียนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า